วิทยาศาสตร์มันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ เมื่อสเปิร์มในน้ำอสุจิ ไปปฏิสนธิกับไข่ในครรภ์ของมารดา แล้วก็คลอดออกมาเป็นตัวตน ของเรานะครับจนกระทั่งเราจบชีวิตลงตรงลมหายใจสุดท้าย อาณาจักรทางวิทยาศาสตร์ก็สิ้นสุดลง ตรงนี้วิทยาศาสตร์สามารถจะศึกษาหาความรู้ได้นะครับสามารถที่จะ บอกอะไรต่างๆได้ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของวัตถุ แต่เรื่องของวิญญาณซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงของเราเนี่ย มันเป็นอะไร มันเป็นพลังงานมันเป็นความร้อน หรือว่ามันเป็นคลื่นไฟฟ้าหรือว่ามันเป็นคลื่นแม่เหล็ก นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะ ตรวจสอบได้ เรื่องของวิญญาณเคยมีนักวิทยาศาสตร์สนใจแล้วก็พยายามที่จะศึกษาถึงขนาดที่เรียกว่า ได้เอาคนที่กำลังจะสิ้นลมหรือว่ากำลังจะตายเนี่ยนะครับไปใส่ในโลงแก้วและปิดผนึกอย่างดี เพื่อที่จะดูว่า หลังจากที่คนไข้รายนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย วิญญาณคืออะไร ก็ได้มีการเอาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับมาจับ เพื่อจะศึกษาเรื่องของวิญญาณแต่เมื่อคนไข้ที่อยู่ในโลงแก้วหายใจครั้งสุดท้ายและวิญญาณหลุดออกไปจากร่าง ก็ปรากฏว่า เครื่องไม้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลยว่าวิญญาณ เป็นคลื่นแม่เหล็กเป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนหรือว่าเป็น พลังงานของแสง เรื่องวิญญาณจึงเป็นเรื่องที่เร้นลับทั้งนี้เนื่องจากว่าพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างวิญญาณพระองค์ได้บอกเอาไว้ว่า วิญญาณเป็นเรื่อง ที่พระองค์เท่านั้นที่ทรงรู้มนุษย์เนี่ย จะไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จึงไม่มีใครสามารถที่ให้ความรู้เรื่องวิญญาณของมนุษย์ได้ทั้งๆที่ว่าวิญญาณของมนุษย์เนี่ยอยู่ในตัวของ มนุษย์เอง นะครับ วิญญาณเข้ามาอยู่ในร่างของเราได้อย่างไรแล้วมันมาอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันมีฐานะอะไร มันมีวัตถุประสงค์อะไรในการที่มาอยู่ในเรือนร่างของมนุษย์และหลังจากที่มันโบยบินออกจากเรือนร่างของมนุษย์ไปแล้วเนี่ย มันไปอยู่ที่ไหนชะตากรรมของวิญญาณเนี่ยจะเป็นอย่างไร เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่พ้นอาณาจักรทางวิทยาศาสตร์ นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างวิญญาณขึ้นมานะครับพระองค์ไม่ได้ปล่อยให้มนุษย์ได้โง่งมงายในเรื่องของวิญญาณ พระองค์ได้ให้ความรู้เรื่องวิญญาณบ้าง นะครับ คือบอกให้รู้ว่าวิญญาณนั้นมีจริง แล้วก็ มนุษย์ไม่จำเป็นต้องไปศึกษาความรู้เรื่องของวิญญาณว่าเป็นอะไร เพราะว่าถึงมนุษย์จะมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มากเพียงใดมนุษย์ก็ไม่สามารถจะ มีความรู้ในเรื่องของวิญญาณได้ แค่เพียงรู้ว่าวิญญาณ คือชีวิต ก็เพียงพอแล้วและสิ่งที่มนุษย์ควรจะต้องรู้ก็คือ การรักษาวิญญาณ ให้อยู่ในร่างกายได้นานที่สุดเท่าที่จะ นานได้ และขณะที่วิญญาณอยู่ในร่างกายของเรานั้น ก็ต้องพยายามรักษาวิญญาณ ให้สะอาด หมดจดผ่องแผ้ว เพื่อที่ว่าเมื่อวิญญาณได้ออกจากร่างไปแล้ว วิญญาณจะได้กลับไปสู่ ผู้ที่ส่งมันมานะครับด้วยด้วยความสะอาดแล้วก็เพื่อที่ว่าวิญญาณนั้นจะได้รับการ รอดพ้นจากการถูกลงโทษ เพราะฉะนั้นชะตากรรมของวิญญาณ จึงขึ้นอยู่กับการบงการการใช้ชีวิตของมัน ขณะที่มันอยู่ในร่างของเราเนี่ยในโลกนี้ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม พระเจ้าจึงได้ประทานศาสนามา ให้แก่ชีวิต ศาสนาเนี่ยมาก่อนชีวิต นะครับ แล้วก็มาก่อนวิทยาศาสตร์ด้วย เพราะว่าศาสนาเนี่ยมันเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นะครับดังนั้นการเรียนรู้เรื่องของศาสนาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีความจำเป็น สำหรับชีวิตเราเพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราโดยตรง นะครับถ้าหากว่าเราเรียนวิทยาศาสตร์แล้วเราไม่มีศาสนา ก็หมายความว่าชีวิตเราขาดความสมดุล ความสมดุลทางด้านจิตใจนะครับและศาสนาเนี่ย ก็ได้ถูกประทานมาพร้อมๆกับการ มีชีวิต ของมนุษย์บนโลกนี้ไม่ใช่เพิ่งมาเกิดขึ้นหรือไม่ใช่เป็นการคิดค้นของ มนุษย์หรือว่าศาสดาคนใดนะครับเพราะฉะนั้นเราทุกคนเกิดมาบนโลกนี้เนี่ย เรามีศาสนากันในฐานะที่เป็นมนุษย์เพราะศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เพียงแต่แยกมนุษย์ออกจากสัตว์เท่านั้น แต่ว่ามันยังยกระดับฐานะของมนุษย์ให้สูงส่งกว่าสัตว์ด้วย คนไม่มีศาสนาจะไม่มีคุณธรรม นะครับจะไม่แตกต่างอะไรไปจากสัตว์ ที่เกิดมาเพียงเพื่อกินนอนถ่ายสืบพันธุ์แล้วก็ตายไป นะครับเพราะฉะนั้น เเราเนี่ยเป็นศาสนิกแต่ถ้าหากว่าเราเป็นศาสนิกเนี่ยนะครับก็ขอให้เป็นศาสนิกของศาสนาที่เรานับถือจริงๆ เพราะถ้าหากว่า เราเป็นศาสนิกโดยไม่เข้าใจศาสนาของเราเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างอะไรจากการที่เราไม่มีศาสนา นะครับเพราะส่วนใหญ่ของเราเนี่ย จะเป็นศาสนิกหรือนับถือศาสนาอะไรก็เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาไประบุเอาไว้ในทะเบียนสมโนประชากรหรือสมโนครัว ว่าลูกของฉันเนี่ย เป็นพุทธเป็นคริสต์ เป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นถ้าเราไปถามคนมุสลิมว่าอิสลามเนี่ยแปลว่าอะไร คนมุสลิมหลายๆคนก็จะตอบไม่ได้ ไปถามชาวพุทธว่าพุทธะเนี่ยหมายถึงอะไร หลายคนก็จะตอบไม่ได้ นะครับถามคนคริสต์ว่าคริสต์หมายถึงอะไรคริสตศาสนิกก็ตอบไม่ได้เพราะว่า ก็คุณพ่อคุณแม่ ให้ผมเป็น ศาสนิกนั้นศาสนิกนี้ผมก็ทำตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายมานะครับเพราะฉะนั้น เมื่อไม่ได้เป็นศาสนิกที่แท้จริงมันก็ไม่แตกต่างอะไรจากการที่ ไม่มีศาสนา แล้วก็เมื่อไม่มีศาสนานะครับก็แน่นอน สังคมมันก็เกิดความปั่นป่วนขึ้นมานะครับ